สวัสดีอยู่กับผมใน Super ซี วี <laughs> วันนี้อยู่กับซูเปอร์แมนอะไรนะ ซูเปอร์แมนอะไรนะเอ้ย ที ที เอ นี่ ที ที เอ นะเออ อะไรวะ มึงทำอะไรวะกอดอกวะกอดอกวะทีสักทีสักที สักที ความสามารถพิเศษเลือดไม่ลดนะอืมซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนโอ้เยอะเยอะ เยอะ
นั่นมายิ้มข้อไหนแล้ว
เยอะ เยอะซูเปอร์แมนยืมรถดิ ยืมรถนะ ไป พาไปซิ่งกันเลยลวงอ๋อ โอเคโอเคโอเค ป้ายทะเบียนอะไรวะ เอ้ยป้ายทะเบียนอะไรวะ ป้ายทะเบียนเฮ้ยโอ้ หมดแต่แล้วมันเบียนโอ้ฟัด อืม นานดิบดิบอ่านครับ ซูเปอร์แมนบุกโลกเลย อ๋ออยากบินได้อืม ตอนนั้นไม่เคยเห็นเราไม่เคยเห็นเรา ออดดับออด ก็ปล่อยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮียก่อจราจรแล้วกู ไปไปลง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 เอ้ย โอ้ยขาหักตัวเห็น วิ่ง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นซูเปอร์แมนยังบินได้ไป ไปฟุบ อัน มา ซูเปอร์แมนอยากบินได้เฮ้ย ดิ่งไปสุดทางเลยเว้ย ซูเปอร์แมนบิน ดิ่งดิ่งดิ่ง ชาวไทยมาแล้ว นั่น ลุยเลย เลยเลย ซูเปอร์แมนฮีโร่มานะ ไปไปไป ขึ้นแล้วขึ้น กูไม่ถึงงูเว้ย เฮ้ยโดนตัวขึ้น ซูเปอร์แมนเจ็บขา ไปไปไปไม่เล่นแล้วไปไป ซูเปอร์แมนไปทำภารกิจก่อน อืม เอ้ยนายนายเราเป็นพวกเดียวกันนาย เอ้ยจุดก่อนนะ เราพวกเดียวกันยืมรถดินะไม่ปืนนะ ไม่ปืนนะ <laughs> ไปแล้วกู
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยว ไปแล้วกูเป็น นอนดิบอัน รีบปิดทางเฮ้ย อู้ เฮียซูเปอร์แมน เวทนาจังกู ไปไป เอ้ย เอ้ยเอ้ยเลี้ยวลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ทางไหนวะบ้าน เฮ้ยอะไรโอ้ เอ้ยยืด ทางไหนวะ โอ้เอา อยู่ไม่แรงเลย โอ้ ไปไปยกล้อลงเอ้ยโอ้เป็นยกล้อ เอ้ยโอ้ โอ้ย เสียหน้าเลย ไปไปไป ลบลบลบสวยมันมา เฮ้ยมันไม่ข้ามวะ ไปไป อืม โอ้ ขึ้นดิขึ้นดิเอ้ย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 โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เรื่องของว่าเรื่องของอืมเนี่ยอืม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 พอแล้วกูเขา เอ้า ซูเปอร์แมนถอดร่างแล้ว
นั่นมาทำ
นานซูเปอร์แมนมาแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยว มาสวนนะ
ตามทุกอย่าง
ซูเปอร์แมนเนี่ยกับเขากันนะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เนี่ย มึงทำตามเขายังอะ ฮะ มึงทำตามเขายังไง เอามอง
ฮะ
ทำตามเขายังแล้วก็คันนี้ยัง
ผมไม่ได้เข้าเกม
แล้วเข้าอะไร
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวที่ไหนเขาว่า มองมาจะไปสั่งไหม เออมาดูเนี้ย
เราเรือมาก
เดี๋ยวทำอันนี้เดี๋ยวก็เล่นอันนี้อ่ะเล่นนี้นะ
โอเคมาเลยมาแล้ว ไอ้เรื่องมากจังเว้ยเดี๋ยวไปซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนวิ่ง ไป เฮ้ยรอซูเปอร์แมนไปดิซูเปอร์แมนขับช้าอยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยมา มาแซงแซงอย่างงี้ต้องแซงแซงชนเบียดเบียดนั่น ไปทำภารกิจก่อน มันแค่ไปไหนวะเฮ้ยอย่าเบียดกูดิ เออเอาผิดทางบนเอา โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ตกจังกูเอ้ยเอ้ย
ทำตามทุกอย่าง
มัน เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป โอ้จุด เฮียสแมนอะไรมันนะเอ้ยอะไรวะตัวนี้ ขับช้าๆพอ โอ้ย เอ้ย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 แล้วยิงยิงกูมาเลยวะเฮ้ยช่วยทีดิ โอ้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  ซูเปอร์แมนเหล็กไหลซูเปอร์แมน นานซูเปอร์แมนเหล็กไหลเกิน เออ ไปนู่นเอ้ามันตามกูมาไหมวะเหล็กเดียว ไปอืมซูเปอร์แมน นานไปยกล้อก่อนนานไป ไปซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนไป ตามมันนี่ ทางลัดไปออน
ตามที่รัก
แป๊บแป๊บแป๊บทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ลืมลืม เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โชว์เปล่าเราเว้ย โชว์เปล่าโชว์เปล่า โอ้ โอ้ยเฮียเขาไปถึงไหนแล้วโอ้มาเล่นบ้า มาเล่นบ้าอยู่ไปไป เพื่อนกลับบ้านแล้วซะ เฮียเขาขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์อะไรมันวะ ไปไป วิ่ง อืมจะมาสิกันทันเอาอีก โอ้ยส่งไฟฟ้า ที่จองเวรไปถึงไหนวะ ไปก่อน หลบหลบ ไม่เคยเห็นลาวเลยซุปเปอร์แมนนี่ ไปไปกูเร็วกว่ากูเร็วกว่า เร็วกว่ากูเร็วกว่าเฮ้ยลงด้านล่าง โอ้ขึ้นด้านบนเลย ผิดผิดไฟฟ้า ดักหน้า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 ไม่
เราทำไม่ดี
เดี๋ยว เอาด้านล่างเหรอ โอ้ย โอ้อีกแล้ว อยากบอกตรงขับจักรยานไม่เป็นเลยไงวะกู ไปไปไป เสียเวลาเนี่ยเสียเวลาเฮ้ย ไปทางไหนทางนี้ โอ้แซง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 ให้ได้ต้องแซงให้ได้อย่างนี้ต้องแซงอย่างนี้ต้องแซง
นั่นไงบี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  นั่นนี่บีบี มึงดูนี่
ต้องแซงต้องแซงต้องแซงโอ้ เออ เออเออเข้าใจ นั่นสั่งแล้วซูเปอร์แมนสั่งสั่งเลย สั่งเลยเออสั่งสั่งสั่ง เหี้ยมองไม่เห็นทาง งงเลยดิโอ้ยเท่เท่ โอ้ยทำเป็น เออเอาโชว์ไปไป แป๊บเดียวนั้น เบลงอยู่ได้แค่พอดีเออ นานไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวเดี๋ยวครับ
อะไรนักหนาวะ เราตามมันทุกอย่างนะ เดี๋ยว
มันไม่กดมันไม่กดแล้วมันไม่ขึ้น
มันกดอะไรเหรอ
มันไม่กดขึ้น
ไม่กดตรงนี้โอ้ตรงนี้ นั่นคืออะไร
กูไปเล่นนะกดบล็อกนะ
ไม่กดอะไรตัวตรงตรงนั้นค้างไว้ก่อนแล้วก็กดเลื่อนลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวทำไม ฮะ เออแค่นั้นไป โถ เซฟก่อนซูเปอร์แมน เลือดเหลือนิดเดียวแล้วเว้ย ไป ไปดิ เดี๋ยวถ้าซูเปอร์แมนชอบเล่นเกม ไม่เอามันเอ้ย มีกล้องอยู่ด้านบนสวัสดิ์จำได้ เปิดเอาปีดอง
กดเลื่อนแล้ว ล้างมาแล้วเลื่อนก็ไม่ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูป เอาอะไรนักหนาวะหมอกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะหมอก กดผิดวิธีเอา เนี่ยไอ้นี่ครบยังอ่ะ ตามมันตามมันทุกอย่างจริงแล้ว กูมึงลืมอะไรสักอย่างอันนี้
อันนี้ตัวเลี้ยวเอาเอาเอา
มึงก็ล็อกยัง
แล้วกูเข้าล็อกอันนี้แล้วกูเอาอะไรเนี้ย
เอา
มัน
ไม่เอาอะไรเนี่ยไอ้ยา อืม ล็อกยัง
มันต้องออกจาก เอ้ยออกจาก
ก่อน
นั่นแหละนี่กูทำแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันไม่บอกกูเลยไม่รู้กูเลย
ไหนไหนไหน
อ่าแล้ว
เดี๋ยวไว้ไว้ไว้ที่เดียวตามนะ
พี่แล้ว กูว่ากดอันนี้
โอเคนะ เออเลยคันนึงที่ไม่ใช่
มันไม่บอกว่าวางตรงไหนกูมาวางไว้
เออนั่นแหละวางไว้ในนี้นะ
กูมาวางไว้ในนี้
วางไว้ในนี้นะ แล้วบอกวางยังอ่ะ
วางเร็ว
อันเนี้ยนะ
นี่วางเร็ว
เอออันนี้กูก็ไม่น่าสร้างดี อันอันนี้ไหม
เออเนี่ยอันเนี้ยกูวางผิดอันวะกูนึกว่านู้น ว่าทำไมกูวางผิดอันวะ
จะวางตรงไหน เอ้า มันเยอะมากเลยของมึงนี่
ฮะ
เออ อันเนี้ย เออ เอาใส่ด้านไหนเนี่ย
ฮะนั่นแหละใส่ตรง
อันนี้
นั่นอืม อืมอันนี้อืม
อันนี้เรา
เล่นกี่ชั่วโมงอะ
เดียว
เออกูจะบอกว่าทำไมมันเราไม่เราไม่ค่อยทำไมกูทำไม
ลองเข้า จี ที เอ เดี๋ยวลบไปเลย
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ มันลบไม่ได้ อย่าอย่าลบไอ้นี่อย่างเดียวลบลบตรงนี้ไปเลย
แล้ว
ลองเข้า จี ที เอ เลย
โอ้ยน้องเออวาดอยู่นี่
เดียว
เออเสียเวลานะ
กี่นาทีอะ
ไม่ใช่กี่นาทีนี่
ฮะ ไอ้มึงเล่นกี่ชั่วโมงอะ
โถ่เอ้ย เดี๋ยวตามบอกจะเพิ่งถามก่อนนะ โอ้ในกล้องเว้ยกล้อง ไอ้คนเดิน เออเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องตัดเรานะ ตัดตรงไหนวะ A B อุ้ย <laughs> ซูเปอร์แมนเฮ้ย เฮียตัวสับซูเปอร์แมนอย่างสุดยอดอะ เฮ้ยอะไรวะมีเรื่องอะไร ซูเปอร์แมนมาช่วยได้ อ๋อนั่นนั่น
เดี๋ยวตังค์ไว้ไหม
ค้างเลื่อน ทำไมมันอยู่แบบนั้นวะ อ่า อย่าเดี๋ยวนะ ดาต้าเดี๋ยวชมอันนี้ไปก่อนเลยกันเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า บอกกันมาลูก มันต้องตามมันต้องถึงเลย
ผมมาบอกยาง
เออ เออ มึงเป็นไอ้นี่ยังอ่ะ
นั่นเลย มันเอามาวาง
เจ็บนะ แล้วของมึง แต่นี้
รถเสียเลย
อืม ไอ้แต่หมูทำไม่ได้กู หมูกูทำได้เลี้ยง ไม่ได้ เลยมันทำอีกทีนะผมทำอีกทีนะ
ยายรีบฟังไม่ไหวนะ
เฮ้ย เจ็บหัวกู ไปแล้ว เออเดี๋ยวจะภารกิจนี้พอแล้ว มันขับรถเอ้ยเอ้ยเอา เอ้ยอย่ามองหน้าไม่เคยหน้า โอ้ย โอ้ย
ไงรถยังไง
ไปไปไป โอเค เฮ้ยอย่าบอกนะทำผมไม่เอานะ แต่ลุกขึ้นก่อนก่อน อืมเอา ดาท่า ไปดิ เป็นไรวะ อ๋อดาต้าค้าง เดี๋ยว อืมสามร้อยไปเลยยังพันหนึ่ง
ตัวนั้นเนี่ยรถยังไง
พันแล้วดวงไป เอา โถ่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้ไปเดี๋ยวรอก่อน
เห็นรถกัน
โอ้ย โถ่ดาต้า ประมาณเข้ามามันยี่มั้งเออ ถอดชุดละ ไหนวะ เห็นปะ ปัน ส่งผมอ้อยอะเออปิดอย่างเงี้ยดีอะ
โอ้ยพี่ชวนนี่กันเนาะ เด็ดกัน พี่น้อง
ไงไง ไม่น่าไม่น่า งงกันเองงงกันเอง เออ มึงแรงอะไรกูไม่ได้ยิน โอ้ยแต่พันนี้จบก็พอนะ เจ็ดล้านไอ้นี่ ไม่ไหว เดี๋ยวต้องไปทำไอ้นู้นให้เพื่อนเรา โอเคโอเคเข้าใจแล้วไป อืม do you you โอเค กูไปเอาเงินใช่ไหม ได้ ไป เปิดทำไมเปิดยังน่ากลัวเฮ้ยตกใจไหมวะตกอะโอ้คนเยอะเว้ย ตกใจไหมว่าเขามาแบบนี้ โอ้ อืม อันไหนก็เหมือนกันนะไป เออนี่คนล้านลงไปแล้ว นี่คิดได้ไงวะ มามา เอาเงินมาให้เม็ดเอาเงินให้เม็ดนั่นงงไอ้นี่ ไปอีกงงเว้ย เออนั่นนี่นิ่งนิ่ง กูว่าจะลูกทรงแมน ไอ้กูเป็นคนดีไม่เกี่ยวกันไอ้เหี้ย เอา โอ้ตัวลูกทรงยิงเห็นนะก็เอามาตะซูเปอร์แมน ออกมาได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืมเจ็บอืมอืม โอ้ยบัดกูซูเปอร์แมนเลย ซูเปอร์แมนเลย กูชกมาแมนนะเว้ย กูตาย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 เออ ซูเปอร์แมนเออ โอ้ย ไปเหี้ยเขาไม่ให้เงิน เป็นนาจังกู มีภาพ อย่าไปแล้วไม่ได้เงินอะไรวะ โอ้ เอ๊ะ ไปไปทางนี้ทางนี้ อยู่ใต้สะพาน โอเค นี่ โอ้ทางลัดจากบ้านทางลัดจากบ้าน นานเข้าเข้า จอดรถให้เข้ากัน เฮ้ยเหี้ย นั่นอะไรมันวะ ยังไม่ได้ปืน เออไป โอ้ยจบแล้วแค่นี้ฮะ เออ